ตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมเก้ากะรัต ส.เทียนโพธิ์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ตั้งแต่แพ้ช่องเจ็ดวันนั้นก็พักสามวันก็ซ้อมยาวเลย
เข้าซ้อมปกติเลยก็ซ้อมอยู่ที่
ส.เทียนโพธิ์เลย
อยู่ที่
กระบี่อะ
กระบี่ แล้วมีใครเป็นผู้บังซ้อมมาอย่างนี้ตอนนี้
ก็มีพวกตัวใหญ่ๆครับเพื่อนๆในค่ายเพชรจุลธานตรงนี้ใกล้ๆมาช่วย
อืมก็พออยู่นั่นด้วยก็คือช่วยๆกันที่นั่นเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุ
สิบแปดได้ไม่กี่เดือนเองครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามได้แล้ว
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบเก้าได้ครับหกเก้าได้
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เก่า
วันนี้เราต้องมาเจอรุ่นพี่นะยอดดีที
ครับ ครับ
ไม่เคยต่อยกันด้วย
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ
ศึกษาเกมการต่อยพี่หรือยัง
ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
เขาเขาเดินเหมือนกันนะ
อืมแล้ววันนี้เขาชนเขาเลย
เขาเดินเขา
แล้วเรามีอาวุธอื่นเสริมไหม
ก็ดูบนเวทีครับ
อ่าแต่มีมาแน่นอน
มีมาแน่นอน
อืมเดี๋ยวค่อยดูกันแก้ไขตรงนั้นเลยเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่เป็นไงวันนั้น
เจ้าเจ็ด แพ้คะแนนนะ
พลาดไปคะแนนไปเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสามเก้าเนี่ย
ก็เวทนี้เลยแต่วันนี้เราได้กำไรสองปอนด์
ครับ
พี่ก็ต่อยให้สามเจ็ดกับสามเก้า
ครับ
มีผลไหมถ้าสองปอนด์
ก็น่าจะมีครับผมว่าก็วัดกันไป
อืม แล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงสอบ
เกินจุดสอง
จุดสองนี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
เต็มร้อยแล้ว
สมบูรณ์แข็งแรง
แข็งแรง
พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่
ครับ
ไม่เกิดมากี่ไฟแล้วมาอยู่สายนี้
ก็ ไฟแล้วเพิ่งมาต่อยไฟแรกครับ
อ่าช่องเจ็ดอันนี้ไฟที่สองแล้วนะอ๋อวันนี้ก็ต้องมาแจ้งเกิดแล้ว
ไฟที่สอง แค่เกิดได้ได้
อืม
ทำเต็มที่ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็หกเจ็ดกิโลได้เหมือนกัน
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
ก็หกสิบกว่าแล้ว
คนจังหวัด
กระบี่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวกระบี่ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่าวันนี้คู่เอกช่องห้านะอ่าวันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณครับ
ครับ ครับ